สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมช่อง Full Mag นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ สามารถติดตามรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติมก็คือทาง แฟนเพจ Facebook นะครับช่อง Full Mag เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับสอบถามกันได้นะครับ สารทุกข์สุขดิบนะครับเพื่อนๆครับ ก็ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวปืนนะครับวันนี้ครับเพื่อนๆครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่อง กระสุนปืนนะครับ ไม่ได้ขายนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องสอบถามเรื่องการขายกระสุนขายอาวุธสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ขายนะครับ ก็สืบเนื่องจากที่ผมลงช่อง โพสต์ชุมชนนะครับโพสต์รูปชุมชนนะครับแล้วก็เป็นโพสต์รูปหนึ่งนะครับเป็นรูปที่ผมกำลัง ทดสอบปืนยาวลูกซองกึ่งอัตโนมัตินะครับกลางสายฝนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็สอบถามมาทางหลังไมค์นะครับว่า ไม่กลัวกระสุนด้านเหรอ บางคนก็ถามว่ากระสุนด้านไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ วันนี้ก็จะมา ถ่ายทอดนะฮะเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยความรู้อันที่ผมมีอันนิดน้อยนะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าถ้าเพื่อนๆอาจจะได้รับฟังรับชมจาก ท่านอื่นนะฮะยูทูบเบอร์ท่านอื่นที่เคยทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าทบทวนกันไปนะครับแต่สิ่งที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับก็คือ เรื่องของความสบายใจนะครับในการใช้กระสุนปืนชนวนกลางนะครับเรื่องกระสุนด้านนะครับ ว่าหายห่วงแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆครับกระสุนปืนนะครับกระสุนปืนก็จะมีองค์ประกอบอยู่4อย่างนะครับ ก็จะมี หัวกระสุนนะครับ นะฮะมีหัวกระสุนนะครับอยู่ด้านนอกนะครับ มีหัวกระสุนด้านนอกนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มีปลอกกระสุนนะครับ สำหรับกระสุนชนวนกลางนะครับ ก็จะมี หัวกระสุนนะครับเพื่อนๆครับ เหมือนกันเลยนะหัวกระสุนนะฮะแต่ต่างที่รูปแบบของหัวกระสุนนะครับมีหัวกระสุนเหมือนกันนะครับ ปลอกกระสุนนะครับ แล้วก็ดินขับนะฮะข้างในก็คือดินขับนะครับ แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือ primer นะครับหรือบ้านเราเรียกว่าจอกแก๊ปนะครับเป็น primer นี่ตัวสำคัญเลยนะครับ primer จะเป็นตัวจุดระเบิดนะครับ เมื่อ primer จุดระเบิดเสร็จก็จะทำการเผาไหม้ดินขับนะครับ ภายในห้องระเบิดห้องนี้นะห้องที่ถูกควบคุมไว้ด้วยปลอกและหัวกระสุนนะครับ เมื่อระเบิดเสร็จก็ เป็นแก๊สขนาดมหาศาลนะครับก็ผลักดันหัวกระสุนนะฮะให้วิ่งออกไปตามลำกล้องนะครับ นะครับวันนี้ผมกระสุนลูกซองผมไม่ได้เก็บไว้นะฮะไม่ได้เก็บไว้ที่นี่นะครับก็เลยไม่ได้นำมารีวิวให้ดูนะครับก็รีวิว กระสุนปืนพกสั้นให้ดูกันแล้วกันเพราะว่าเป็นกระสุนชนวนกลางเหมือนกันนะครับ ชนวนกลางนะครับก็คือ นี่ฮะมีจอกกระทบแตกนะฮะหรือ primer ตรงกลางนะครับซึ่งจะต่างกับชนวนริมทันทีนะครับเพื่อนๆครับ ชนวนริมก็จะตอกที่บริเวณริม นะ ริมตรงนี้ฮะริมของจานท้ายนะครับ ผมจะไม่พูดถึงนะครับผมจะพูดถึงกระสุนชนวนกลางนะครับเพราะว่า เจ้ากระสุนชนวนกลางเนี่ยนะครับเหตุใดนะครับผมบอกเพื่อนๆว่าสบายใจได้เลยนะครับเกี่ยวเรื่องของการ ลุยน้ำนะครับ ลุยฝนนะครับ ลุยน้ำหรือลุยฝนนี่เพื่อนๆก็สบายใจได้เลยนะครับเรื่องของความทนทานนะครับสำหรับกระสุนชนวนกลางนะครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะครับ กระสุนบางยี่ห้อก็ได้รับการผลิตอย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ ก็คือยี่ห้อ Federal นะครับ Federal ก็จะมีการหุ้ม คล้ายๆหุ้มกับเป็นพลาสติกสีน้ำเงินนะครับหุ้มไว้ที่จอกแก๊ปนะฮะ ป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ ป้องกันไปอีกหนึ่งชั้นนะครับสำหรับจอกแก๊ปด้านในนะครับป้องกันการเสื่อมสภาพจากด้านในนะครับ ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนบ้านเราบางคนเองก็มาใช้วิธีธรรมชาตินะครับก็ใช้วิธีใช้ น้ำยาทาเล็บแต้มไว้ที่บริเวณจอกแก๊ปนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่สามารถทำให้กระสุน ลดอากาศ ด้านนะครับหรือลดโอกาสการเขาเรียกว่าบอดนะฮะ บอดได้นะครับก็ไม่เป็นไรอันนี้ต้องกระสุนตัวนี้ผมขอผ่านนะครับก็กลับมาที่เรื่องกระสุนก่อนนะฮะ คือกระสุนปืนประกอบด้วย4อย่างนะครับก็คือตามที่บอกไว้นะครับมีหัวกระสุนนะฮะมีดินขับนะครับอยู่ด้านในนะครับมีปลอกกระสุนนะครับแล้วก็มี primer นะครับเจ้า primer นี่เองนะครับก็เป็นพระเอกเลยนะฮะเป็นตัวจุดระเบิดนะฮะจุดระเบิดเพื่อทำการเผาไหม้ดินขับภายในปลอกกระสุนนะครับ ก็ เจ้า primer นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นในเมืองนอกนะครับก็จะมีการขายนะขายต่างหากนะครับก็จะมีการขายปลอกกระสุนขายหัวกระสุนนะฮะ ขายดินขับขาย primer มาเพื่อให้บรรจุเองนะครับเพราะว่ากฎหมายในอเมริกาหลายรัฐนะครับก็เปิดโอกาสให้ผู้ใช้ปืนนะครับโหลดกระสุนเองได้นะครับโดยที่มาตรฐานการวัด ชุดวัดชุดตวงเขาอย่างเสร็จสรรพเลยนะครับเพื่อนๆครับแต่เมืองไทยนี่ผิดกฎหมายทันทีนะครับเพื่อนๆอย่าไปหาทำนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เจ้าแก๊ปนั่นเองนะฮะก็คือเป็นตัวพระเอกนะครับตามที่บอกไว้นะครับ บางยี่ห้อก็ถูกห่อหุ้มด้วยพลาสติกสีน้ำเงินอย่างเงี้ยอย่างเฟเดอรัลนะครับ บางยี่ห้อก็ไม่ได้ห่อหุ้มนะครับ ก็คือเจ้า primer นะครับจะเป็นแท่งเป็นรูปลักษณะกลมๆอย่างนี้นะครับก็จะเป็น ปิดผนึกด้วยโลหะด้วยข้างในนะครับก็จะกลายเป็นแบบว่า เขาจะบรรจุสารเคมีไว้นะฮะสารเคมีไว้ใน primer นะครับ ซึ่งเจ้าสารเคมีนี้นะครับ ก็ทนทานมากๆนะครับเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับว่าอย่างเช่น กระสุนปืนที่เก็บมาตั้งแต่สงครามโลกนะครับก็มาลองยิงนะครับปัจจุบันนี้ปืนกระสุนขนาด.45อย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ที่แก๊ปขาวๆนูนๆนะครับตั้งแต่สงครามโลกนะครับตั้งแต่สงครามเวียดนามก็มาลองใช้งานก็ยัง เสียงดังฟังชัดอยู่ก็มีนะฮะก็ ถึงทำให้โอกาสนะฮะโอกาสในการด้านนะครับน้อยมากเลยนะครับถ้าเกิดในกรณีที่ถูกฝนถูกน้ำลุยน้ำลุยฝนนะครับ จะมีโอกาสด้านนะครับก็ต่อเมื่อใช้ น้ำมันละลายหรือพวกน้ำมันแทรกซึมนะครับแช่นะฮะหรือ อยู่ในนั้นนะฮะ แทรกมันจะเป็นแทรกซึมเข้าไปในจอกแก๊ปได้ทำให้ด้านได้นะครับเพื่อนๆครับ ก็คือโอกาสที่จะเกิดการด้านได้นะครับถ้าเกิดใช้งานอย่างทั่วไปนะครับหรือลุยฝนนะฮะลุยโคลนอะไรเงี้ยตกน้ำอย่างเงี้ยไม่ด้านนะครับเพราะว่า มันมีจอกแก๊ปซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกักเคมีไว้เพื่อรอการจุดระเบิดจากเข็มแทงชนวนนะครับซึ่งต่างจากชนวนริมนะครับเพราะชนวนริมก็คือความชื้นเข้านะฮะเข้าไปด้านในแล้วทำให้ primer ที่อยู่ด้านในนะครับเกิดความชื้นก็ด้านได้นะครับแล้วก็ชนวนริมก็หัวจะหมุนง่ายนะฮะหลายยี่ห้อนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เจ้าจอกแก๊ปเนี่ยนะครับก็ตามที่บอกนะครับก็คือถ้าเกิดจอกแก๊ปไม่ด้านนะครับ ก็ ทำให้ปืนกระสุนทำงานนะครับเพื่อนๆครับผม เท่าที่ใช้งานมานะครับปืนชนวนกลางนะครับผมยังไม่เห็นกระสุนด้านเลยนะครับทั้งกระสุนเก่ากระสุนใหม่นะครับเพื่อนๆครับแต่ถ้าเกิดกระสุนมันด้านง่ายนะฮะหรือมันมีโอกาสด้านนะครับก็คงข้างกล่องคงต้องมีเขียนระบุแล้วครับว่าเก็บได้กี่ปีนะครับเพื่อนๆครับ แต่นี่กระสุนทางบริษัทเองยังยืนยันไม่ได้เลยว่ามันมีอายุกี่ปีนะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำเข้าใจว่าสบายใจให้ห่วงนะครับในเรื่องของกระสุนปืนชนวนกลางนะครับเพื่อนๆครับ มีหลายท่านนะครับที่บอกว่าไม่ไว้ใจเลยกระสุนชนวนริมนะครับก็มีถ้าเกิดมาเปรียบเทียบกันแล้วก็เป็นจริงที่ท่านว่านะครับเพื่อนๆครับ ก็ชนวนกลางก็เป็นกระสุนที่ไว้ใจได้นะครับเพื่อนๆครับโอกาสที่จะด้านนะครับ ด้านหรือว่า โอกาสที่จะ สับไม่แตกน้อยมากครับเว้นแต่ตัวปืนของท่านนะครับมีปัญหานะครับ หรือปืนบางยี่ห้อแต่งไกลมาแต่งระบบนกสับมาจน สับไม่แตกเลยก็มีนะฮะก็แต่ถ้าเกิดเป็นปืนเดิมๆโรงงานนี่ก็ไม่เหลือครับเพื่อนๆครับสับแตกหมดทุกยี่ห้อนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับก็มานำเสนอเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆสบายใจหายห่วงนะครับในกรณีที่ ลุยฝนลุยน้ำนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ ปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ หลายหน่วยงานนะครับบางทีอาจจะต้องเจอภาวะฝนนะฮะภาวะลุยน้ำนะครับก็หลายหน่วยงานคงไม่ขอเอ่ยกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วถ้าเกิดข้อมูลของผมนะครับผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะเพราะผมเองบางอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับถ้าคอมเมนต์มาก็จะเป็นการขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับเพื่อนๆครับส่วนคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่นะครับส่วนคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ